นี่เส้นทางลูกผู้ชาย สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC หมดทุกคนเนาะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคน มื้อนี้ก็ไปสีข้าวอยู่มื้อนี้เนาะ ย่าเป็นโจรแล้ว หลังจากกลับมาแต่บ้านแล้วก็มาฮอดตาแหลว มื้อนี้ไปสีข้าว มื้อนี้กับคำใสเนาะ ไปถ้าติดตามเบิ่งทุกคน ว่าหลังจากเฮาสีข้าวแล้วนี้เนาะ คันเฮาเสียเงินแล้วไม่ได้เอาหำ คันเฮาเอาหำแล้วเสียเงินนะทุกคน สอบหนึ่งเท่าไหร่ก็ 10,000 นะเนาะ สอบหนึ่ง 10,000 ทุกคน ว่าหลังจากเฮาไปสีข้าวแล้วนี่ เฮาสิไปเสือแน่กะฝากติดตามพี่น้อง เฮากะแบะข้าวไปสอบหนึ่งนะ สอบที่สองบัดนี้ สองสอบ เอา มาสอบที่สองแล้วพี่น้องบัดนี้ ไปสีข้าวกัน แบะข้าวลงสีดูเป็นนะ เบาแท้ พอปะ ไปทุกคนบัดนี้ ไปสีข้าวบัดนี้
ไปนะ
ไปบ่นี่ เส้นทางเราจะไปสีข้าวทุกคน ตอนเช้าๆ น้ำหมอกตกอยู่เด้มื้อนี้ครับ ผ่านสี่แยก โรงเรียนตาแหลว ไปซื้อฮอดไตรปิฎก
เอาเมื่อยนะ
โอ้ย อันนี้แม่นโฮงหมอนะทุกคน หรือว่าสุขศาลาบ้านแหละ กำแพงโฮงเฮียน
สุกแล้ว นะ สุกแบบ
เออ เห็นมะม่วงนะ คือเจียวมะม่วง กินก๋วยแจ่วหวานๆ
แม่ซื้อ 10 บาทได้ห้าหน่วย
ซื้อนำเพิ่น
ตลาดนัด มะม่วงอันน้ำดอกไม้เด้
เออ
ผักกรอบผักอันนี้
ถือว่าหนัก <laughs> สิ่งที่หนักนะทุกคน นี่หนักได้ <laughs> สองสอบนี่หวังว่า ไปแล้วบัดนี้ไปเบิ่งกันตอนต่อไปเด้อบัดนี้เด้อ ไปบัดนี้ เดี๋ยวเราพาขี่รถเลาะบ้านจักหน่อยนะทุกคน ได้กำลังสีอ้อเลย
ตอนนี้จะว่าเราจะ
เออ
สั่งรถที่เขาจะมา
เออช่างเนาะ
เปิดร้านตัดผมว่า อ๋อ ว่าน้ำตา
ไปเลย สมิกโอ้นี่ตำพี่
พ่นเขาโยงงานพ่นนี่
เออ ตั้งลำซางคุณตา เอาแล้วพาเนี่ย
บอกเราไม่แล้วหรอว่าเราบอก
เอาไปแล้ว เอ อยองยองกินเหล้าไปยอง
ชื่อเลยว่า
เออซื้อเลย เอ็ด นะ ยันว่าสีแล่นมาเสื้อรถนี่ ลงซื่อเลยบัดนี้ ลงไปพี้เลย เลาะบ้านแต่เช้าได้ส่ำนี้ โอ้ เต็มมาเนี่ยอยู่มากันไหน เอ้า ปบเป็นปบ โอ้ มาโกยเนาะ เต็มมาเนี่ย เฮ็ดเพลอเด้ เฮ็ดเพลอเด้นี่นะ เออ <laughs> จำปาอิดทุกคน ดอกมันมีเห็นหมดเลย เป็นสีอิด ปีกปีก ปีกมันก็ไม่ปีก คอยเด้อ ยันรถมา สามแยกทุกคน สามแยกตาแหลว ตัวบนหรือตัวหลอดเนี่ย อยู่วัดยาง เขาจุดยาง โฮงเฮียนประถม โอ้ มีเห็นรถเลยนะนี่เนาะ บัง
ต้องทางที่ชาวบ้านที่ทาง
เออ
บ้านนี่เลยเฮานี่ลงที่ได้เลย
บ้านเฮานะเส้นทางงาม เป็นตากะโหล ไปเส้นเลยก็ได้ มาถือวัดคือเก่า มาวัดจะโค้งมานี่คือเก่า ลอดตลาดนัดเนาะ ลอดตลาดนัดเด้อ ขึ้นเส้นนี้เลย โอ้ เอาเพิ่ม เอาเพิ่ม
เอาว่า เอาว่าจอดตลาดนัด
เลย
เอาว่าจอดตลาดนัดเด้อ
มา หลังจากที่ไปสีข้าวแล้วก็พาเลาะชมเบิ่งหมู่บ้านตาแหลว กับตอนนี้มันออทุ่งนาเด้อทุกคน ไปหว่านปุ๋ยเสินานำน้าบ่าวเนาะ ขี่ซาเล้งก็ฮอดดอนบ้านห้างแล้วตอนนี้ อันนี้มันนาเขาบ่เท่าไหร่อยู่นี่ กายไปนี่ก็บ่อนกกตาลหลายๆ จะเป็นดอนบ้านห้าง หรือว่าดอนบ้านห้างอะไรเขาเอิ้นเนาะ บัดนี้เขาก็เอิ้นต่อๆ กันมาก็เป็นดอนบ้านห้าง ต่อไปอีกจักสิเอิ้นว่าแนวเลยได้ทุกคน ตะกี้มันเป็นบ้านเก่าอยู่นี่เด้ ไม่ได้มีเงิน มันไม่มีเงินจักกีบเดี๋ยวนี้ฮะ อยู่ซื่อๆ ได้เดี๋ยวนี้ฮะ โอ้ย ไปเพิ่นจะกินนั่นจะกินนี่แหละ เห็นเพิ่นจะกินจะเฮ็ดเลยเหรอ ไม่ได้มีเงินติดโตเลย โอ้ มาเจอ นี่คือเส้นทางลูกผู้ชาย นี่เส้นทางลูกผู้ชาย ตอนนี้แม่นมาฮอดทุ่งนาแล้วเนาะ สิพาย่างไปพุ้นแหละ ไปหาเบิ่งขอเกินเขาก่อน มาหากินส้มก่อน เพิ่นจะกินส้มทุกคน จะกินส้มแล้วก็คันเขาอยู่เด้ ไม่ฮู้ว่าเขาสิอยู่บ่ได้ ย่างเบิ่งก่อน จ๊ะเอ๋ ไม่มีเลย ไม่มีผู้ใดอยู่ ว่างเปล่า มิดสมอย ไม่มีผู้ใด โอ้ ใส่ ปิ้งปลา ปิ้งปลา นี่ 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 ปิ้งปลาค่อ โอ้ นี่เห็นคน เห็นแต่ปิ้งปลาค่อทุกคนเอ้ย
บ่เคยโอ้
โอ้ มีเห็นคนครับ มีแต่ปิ้งปลาค่อใช่ นี่หอยอยู่
นี่บ่
เออ จักเฮือนี่นะบ่าวนะ ตัวสิหว่านเฮือนี่บ่ อ่ะ หว่านปุ๋ยกันทุกคน
อยู่ในใต้ก็ไปแล้ว อยู่ในใต้
อยากกินส้มปั่นแม่หมานโว้ยเนาะ <laughs> แล่นน้ำป้านี่ไม่ได้เนาะใช่เนาะยี่เสือก็ไปฮอดเนาะป้าทุกเป็นว่าอีเลียมะม่วงแล้วนี่
คันเยอะหรือเชื่อก็ไปนะ
กินจนยังหมดเลย
กินจนจะหมดแล้ว พี่ลึกพี่ลี่นี่ฮะ ผักเสริมก็ขายวะนี่ฮะ
ซื้อบ่
ผักเสริมก็ขายได้ทุกคนเบิ่งกว่าสิถ่าย FC เขาเบิ่งนี่ ขายแบบเลือผักเสริมเจ้านี่เบิ่งให้เด้อขออนุญาต
บ่รู้นะ
นี่ผักเสริมนั่นจะขายเป็นโลบ่ นี่ผักเสริมเจ้านี่
ไปเป็นลูกนะ
<laughs> เบิ่งในมะม่วงแล้วนี่ โลเท่าไรผักเสริมนี่
โลนึง
10,000ได้จังน้อยมะม่วง
เอา5 หน่วย 10เลย
อันนี้10
น่าไปขายอยู่ตลาดนัดนั่นเด้
เอาเท่าไหร่บ้าง
หาหน่อยพอแล้วจำสิกินนะ
เอาหน่อยบ้างหรือ10หน่อย เอาหน่อยใหญ่ๆให้หน่อยเด้อ
หูจักเลยเฮินลาวพัฒนากันมาขอซื้ออีก
หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ซับใส่กัน
เนี่ยนี่มานี่ได้ที่มานี่เนาะป้า
เนี่ยสองมาติดกันฮะ
พอดีได้หามาเนาะ
เอา20,000บ่
เอาแล้วนะ
เสมอไว้กินเนาะ เอา20,000เด้อ12หน่วย120,000ได้บาง
ยังไม่ทันได้มีผู้เป็นเลยจังมาเลยนะ
สี่
2 4เนาะ
มะม่วงพ่อบอกนี่นะ
จะคืน
เจ้าปู่เซอร์เพื่อจะคือเจ้าเอาเพลหดมันคือเป็นไหวแท้
ก็ เอายังเลย
<laughs> เดี๋ยวว่าจะมีน้ำยาหด
บ่ 3 ปีเลยมันมากเลยบ่งงนี่
พี่เบิ่งเนี่ยพี่กกอะไรมอคือใหญ่ พี่ เราสิจงไว้กินชุกแล้ววะ
เอาอะไรสิจงกิน
อันนี้ก็มะม่วง3 ปีคือกันบ่
เออคือกัน
3 ปีคือกันทุกคนโอ้ อันนี้ก็แม่นอันนี้ก็แม่นสองกกสามกก จังมาแล้วใช้จะได้มันเกินไม่ได้ได้มันเกิน แล้วก็เป็นลูกเคยเราเลยแล้วไม่ต้องเหมือ <laughs> อยู่นี่เลย <laughs> คลิปนี้ก็สีซ้ำนี่แหละทุกคนมาฮอดเธอนอดสารแล้วเนาะก็ไปซื้อมะม่วงนั่นแหละ ตอนกินมะม่วงก็ไม่ได้ถ่ายเบิ่งซ้ำนะทุกคนคลิปนี้ก็พอมาคบเจอแล้วก็ผิดพลาดประการเร็วขอโทษขออภัยที่ว่าเฮ็ดไม่ได้เต็มไปเลยนะทุกคนคลิปหน้าพอกันเมื่อเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย